สวัสดีค่ะ บ้านสวนจินโชติพาเพลินวันนี้พามา ชมบ้านคุณยายทองสวน นะคะ คุณยายเขาปลูกผักสวนครัว ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกิน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็ให้หลานไปหลานเล็กไปขายด้วย ขออนุญาตพูดลาวนะ เพราะว่าเป็นคนลาว ยายปลูกผักอัน กะเพราไว้อันให้แม่ค้า บ้านเฮานี่มาซื้อไป ขายผัดกะเพราเนาะ
ก็ไปกินก็กินก็ก็มาซื้อเอาเนี่ย
เขาอีกินก็มาซื้อเอานี้ ยายก็พอได้ขายได้ค่าขนมหลาน ยายปลูกผักไร่ยาง พริกต้นเกา พริกกะเลียงแม่นบ่
อืมเดี๋ยวต้นเก่าต้นไม้ยังไม่ได้กินใช่ไหม
อืม ปลูกทุกอย่าง ทำเลส่วนยายดีดี ผลไม้ยืนต้นก็มีมะม่วงเนาะมีมะม่วงมะยงชิดเนาะ
เออทุกอย่างคือกันนะหันกระไดจากกระต้นต้นต้นผมไม่ค่อยได้
มีมะกอ
กินพื้นจีมีเยอะ
ลิ้นจีมี ละมุด มีฮอตผักหวานเนาะ
อืม
ทำเลส่วนยายดีดีพูดนะติดกลางนาพูดนะ มีงัวมาเลี้ยงน้ำ เลี้ยงงัวน้ำทำเลดีดียายอันส่วนใหญ่นี่จะไกลนะ
ประมาณทั้งหมดนะ
จ้ะ ส่วนส่วน
สองสามไร่
สองสามไร่แต่ยายปลูกผักนี่ประมาณไร่หนึ่งเนาะ
เออประมาณไร่นึงได้อยู่
อืม อืม มีทุกอย่าง แล้วมันนี้ก็ไว้มาซื้อผักชีใบเลื่อยยายไปปลูก ซื้อไปปลูกหลายครั้งแล้วมันแห้งมันแล้งมันตาย ไปเบิ่งใกล้ๆหรือไปดูใกล้ๆมีอะไรมั่ง มีหอมแบ่ง มีหอมแบ่งด้วย หอมแบ่งของยายไม่ออกดอกเนาะแต่ยายปลูกใส่กระถางพื้นปูนซีเมนต์ เป็นคอกหมูเก่า มีแตงกวา แตงกวาอีหยังยาย
อืมเป็นกว่า
แตงร้านนะเหรอ
เออ
ป้าดเป็นหน่วยแล้วตัว
อืม
เอ้ย
เนี่ยถ่ายมะม่วงนำเด้อต้นน้อยๆยกจ้ะ
มันเป็นบักม่วง
มะม่วงตลาดมะม่วง
อ๋อมหาชนก
น่าสนุกสิ
จ้ะ
ถ้าว่ามะม่วง
มหาชนกค่ะสุกทีหลังเขามีรสชาติหวานเย็นค่ะตอนไม่สุกนี่เปรี้ยวมากค่ะ นี่ค่ะ
เอามะม่วง
นี่ค่ะผักชียาย ต้นใบบัวบกก็เอานะยายนะ มันติดไปก็เอาเอาติดติดไปเลย จะได้ปลูกด้วยกันเรื่อยๆอยู่นั่นแหละ ดู สวนยายมีทุกอย่าง นี่ ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ เราขาดเหลืออะไรก็มาขอแกประจำ ขอแกไปกินมั่งซื้อมั่งขอมั่ง ดูอุดมสมบูรณ์คนแก่อยู่บ้าน หกสิบกว่าปีแล้วจะเจ็ดสิบแล้ว
โอ้เจ็ดแล้วเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วแกก็ปลูกของให้ลูกให้หลานกิน มีทุกอย่าง นี่แหละค่ะคุณแก่อยู่บ้าน อยู่ ไม่ได้ไปทำงานป่าแล้ว ก็ปลูกผัก สวนครัว
เยี่ยมจริงๆตรงนี้ เขาเก็บมา
ดูสิ แกปลูกพริกในกระถางลงในกระถาง ลูกหลานก็มาเก็บเอาไปกิน ลูกกี่คนหลานกี่คน มีแตงร้านค่ะแล้วก็คะน้าชยาน้อยนา อุ้ยยายนี่เขาปลูกทุกอย่างจริงๆ ฟักทองก็มี หอมแป้นก็มีผักไฮ ผักทุกอย่าง ย้อนแสงหน่อยนะคะ ยายเอาสามสิบบาทเลย นี่นะต้นเล็กต้นอะไรนี่นะ ซื้อไปปลูกทีไรมันแห้งมันแล้งมันตายทุกที ผักกูดก็มีเนาะยายเนาะ เอออย่างนั้นแหละยายใส่กระมังไปก็ได้เดี๋ยวหนูมาคืนให้กระมัง หนูว่าจะเอามาด้วยนะลืม รีบจัด เก็บปลูกผักกูดด้วยนะคะ ปลูกผักกูด ปลูกผักชีใบเลื่อยรวมรวมกันเลย ต้นใบบัวบก ลือคนลาวเลยเอิ้นผักนอกนั่นละ กินเจียวส้มแกมลาบ เจียวส้มก็ได้แกมลาบก็ได้ กับเจียวปูเจียวปลาได้เบิด ยายแกปลูกทุกอย่าง ปลูกแต่ว่าต้องหดน้ำดูแลถ้าบ่หดบ่ดูแลก็บ่เลี้ยออกแล้วเนาะ แกก็ดูแลทุกอย่างแกขยัน มีฮอตอันยังก่อนนะ องุ่น องุ่นก็ไม่ต้องได้ไปซื้อแล้วเนาะยายเนาะ
เก็บแล้วมากิน
องุ่นก็ปลูกกินเอง ปลูกทุกอย่างนั่นแหละ มีฮอตทุเรียนทุเรียนก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วอันที่ว่าลอยกว่าบ้านนั่นไม่ต้องไปซื้อเขาละ
เก่งไงตี
อืม
กินพวกตัวเองนี่
กินของตัวเองนี่นะ มีทุกอย่าง ไม่ต้องได้ซื้อผักซื้อแต่ปูแต่ปลา อันนั้นใหญ่ปุ๊กยังเกาะ
ปลูกถั่วดินถั่วลิสงปลูก
อันนั้นปุ๊กถั่วลิสงเนาะยายเนาะ
อืมปลูกแล้ว
พูนะ ถอนขายโลละโลเออมันเป็นถังเนาะเป็นตีเป็นว่า ถังละสองร้อยเนาะยายเนาะ
อืม
ถังละสองร้อยยายก็ขายเป็นสิบบาทยี่สิบบาท
อืมโหลละยี่สิบห้าบาท
เออโลยี่สิบห้า
ทางละสองร้อยห้าสิบ
นั่นไง ก็อยู่ในสวนนี่แหละรายได้ของยาย
เอาที่ใส่ก็
จ้ะ ได้กินเงินผู้สูงอายุด้วย ขายของขายผักด้วย พอได้กินได้ใช้เนาะ อะปุ๊กไปปุ๊กที่ใดมันฮ้อนยายเอ้ยมันบกขึ้นมันฮ้อนมันย่อยตายไปเลย
ไปปลูกใส่ละปลูกให้ขึ้น
บอกมันนี่บ่ปุ๊กให้อะปุ๊กบ่ได้ให้อะเพอตาอืมปุ๊กบ้านมันเนี่ย
ปลูกบ้านนี่ มันดูแลใช้ดีเนาะ
เพราะว่ามีที่ปุ๊กและบ้านนะอีปุ๊กไปหั่นนะ
มันให้มันคือ
ให้นะมันเป็นงานใหญ่นะ
อืม
ถ้าว่าเบิดผักกินแล้วเขาก็บ่หดให้เลยมองหั่นนะ
มันจะเป็นจะได้นะ
จ้ะมีหยังใส่ไปเลยใส่กระปงกระเป้งหยังก็ได้ จ้ะ ได้ผักแล้วก็จะไปปลูกแล้วบัดทีเนี้ย ลานรับละ พอรับละ ได้ผักแล้วก็จะไปปลูกแล้วค่ะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยตลาดนั่นแหละต้นยาวๆนั่นแหละเนาะยายเนาะ
อืม
แต่อันนี้มันแค่แกนเพราะว่า มันร้อนมันแรงมันแก่ต้นแก่แล้วเดี๋ยวเราไปดูแล ไปปลูก
เด็กปลูกใหม่แล้วโอ้ย
จ้ะ
งามจังเนี้ย
ซื้อปุ๋ยคอกเขาไว้ทุกอย่างนะขี้ไก่ขี้หมูเอาทุกอย่างยายเอ้ย แต่ขี้วัวนี่ มัน ร้อนเนาะผักผักย่อยตาย
ขี้หมาบอกว่าขี้หมาขี้หมาขี้ควายนี่ไม่ได้
ผักย่อยตาย
แต่ขี้โม่นั่นดี
เออ
แต่ถ้าขี้หมาขี้ควายนี่ตายอย่างเดียวมัน
เออ งวดนี้ใส่ขี้ไก่มันเข็มย่อยตายไป
มันเค็ม อืมขี้ไก่ก็เค็ม
จ้ะขี้ไก่ก็เข็มตี
ไก่ก็ต้องใส่ห่างๆใส่
อ๋อ
ท้ายๆใส่ได้อยู่
จ้ะ จ้ะได้ผักแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ